จารึกเกี่ยวกับราชวงศ์มหิธร ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด มีสองหลักที่สำคัญ หลักหนึ่งอยู่ที่ปราสาทพระขันและอีกหลักหนึ่งอยู่ที่ปราสาทพนมรุ้ง พระเจ้าชัยวรมันที่หกครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งอาณาจักรขอมโบราณที่เมืองศรียโสธรปุระ ทรงมีครอบครัววงญาติอยู่ที่มหิธรปุระ โดยพระกนิษฐาของพระองค์ทรงมีพระราชธิดา ซึ่งเป็นพระราชมารดาของพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง และพระราชโอรส องค์หนึ่งที่มีอำนาจมากทรงพระนามว่าพระเจ้าศรีมหิทราทิตทรงเสกสมรสกับพระนางราชปฏิธรรัศมี มีพระราชโอรสองค์หนึ่งที่มีอำนาจมากคือ พระเจ้าธรณินทรวรมันที่สองผู้ทรงนับถือพุทธศาสนาแบบมหายานซึ่งก็คือพระราชบิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด อีกหลักหนึ่งคือจารึกปราสาทพนมรุ้งซึ่งท่านหิรัญยบุตรท่านนเรนทราทิตผู้สถาปนาปราสาทพนมรุ้งนะครับ สร้างขึ้นในช่วงต้นพุทธศตวรรษที่สิบแปดกล่าวถึงพระราชวงศ์ของพระองค์ สืบราชสกุลมาจากพระเจ้าหิรัญยวรมันและพระนางหิรัญยรัศมี ที่มีถิ่นฐานเดิมอยู่ที่กสิตินทราคาม ทรงมีพระราชโอรสเป็นกษัตริย์ปกครองอาณาจักรของโบราณสามพระองค์ คือพระเจ้าชัยวรมันที่หก พระเจ้าธรณินทรวรมันที่หนึ่งและพระศรียุพราช โดยทรงมีพระราชนัดดาที่เกิดจากพระราชธิดาองค์หนึ่งเสกสมรสกับพระเจ้ากสิตินทราทิตมีพระโอรสทรงมีอำนาจองค์หนึ่งได้เป็นกษัตริย์ขอโบราณคือพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง ซึ่งต่อมาพระเจ้าสุริยวรมันที่สอง มีพระราชธิดาองค์หนึ่งทรงพระนามว่าพระนางภูปตินทรรัศมีเทวีซึ่งก็คือ พระราชมารดาของเจ้าชายนเรนทราทิตนั่นเอง พุทธศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้า อำมาตยาผู้หนึ่งสังหารพระเจ้ายโสวรมันที่สองแล้วสถาปนาตนเองขึ้น ครองเมืองศรียโสธร พระนามว่าพระเจ้าตรีภูวนาทิตยวรมันเป็นเวลา สิบเอ็ด ขวบปี สุดท้ายบ้านเมืองล่มสลายเพราะเมืองวิชัยปุระแห่งอาณาจักรจามปา เข้ามาครอบครองในเวลาต่อมา ดังนั้นวนำรุงและโฉกวกุลจึงมีบทบาทสำคัญในอาณาจักรของโบราณใน ลุ่มแม่น้ำมูลช่วงเวลานั้น ต่อมาเมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดพระราชโอรสของพระเจ้าธรณินทรวรมัน ได้รวบรวมอาณาจักรขอมให้เป็นเอกราชจากจำปาแล้ว จึงทำให้ทรงหวนคิดคำนึงถึง เมืองปู่ย่าตาทวดของพระองค์ ได้มาทำนุบำรุง พระศาสนาและวัดวาอารามในเขตวนำรุงและโฉกะวกุลเสมอมา ปราสาทสุขตาลัย โคกเมืองจึงเป็นสถานพยาบาลอีกแห่งที่ พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดทรงให้สร้างขึ้น ตามจารึกปราสาทพระขันและต่อไปนี้เป็นเรื่องราวของปราสาทสุขตาลัยกู่บ้านโคกเมือง เชิญรับชมและรับฟังณกาลบัดนี้
ครับก็สวัสดีครับ วันนี้หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณสยามครับก็อยู่ที่ปราสาทกู่บ้านโคกเมืองนะครับ อยู่ที่บริเวณเขตปราสาทเมืองต่ำนะครับ ตรงนี้เป็นอโรคยศาลาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาชมว่ากู่บ้านโคกเมืองมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างติดตามชมกันนะครับ ผม เดี๋ยวจะพาชมรอบๆครับ
วันนี้หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณสยามพาท่านมาที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับสำหรับปราสาทที่จะนำเสนอวันนี้คือ กุฏิฤาษีกู่บ้านโคกเมืองนะครับ ปราสาทกุฏิฤาษีบ้านโคกเมืองหรือปราสาทกู่บ้านโคกเมืองตั้งอยู่ที่ ตำบลจระเข้มากอำเภอปักโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของปราสาทเมืองต่ำไปราวๆหนึ่งกิโลเมตร สุขตาลัยเป็นนามที่ใช้เรียกศาสนสถานประจำอโรคยศาลาหรือโรงพยาบาลซึ่ง มักสร้างด้วยศิลาแลงหินทรายและอิฐ ซึ่งยังคงหลงเหลือหลักฐานให้เห็นจนถึงปัจจุบัน และอีกส่วนที่เป็นอาคารหลักก็คือส่วนที่เป็นอโรคยศาล ซึ่งเป็นส่วนของที่พักและอาคารสถานพยาบาล สิ่งก่อสร้างเหล่านี้จะสร้างด้วยไม้ จึงไม่หลงเหลือหลักฐานให้เห็นแล้วในปัจจุบัน โบราณสถานรูปแบบนี้ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ที่ได้ทรงแผ่พระราชอำนาจไปยังเมืองต่างๆ และสร้างปราสาทหินเหล่านี้เอาไว้ใกล้ๆบริเวณปราสาทพนมรุ้ง ก็พบเช่นกันได้แก่กุฏิฤาษี หนองบัวรายเป็นต้น ลักษณะของแผนผังสุคตาลัยมักจะมีองค์ประกอบที่ค่อนข้างชัดเจนคือประกอบด้วยปราสาทประธานและบรรณาลัยซึ่งล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว นอกกำแพงแก้ว มุมทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือจะมีสระน้ำกุด้วยศิลาแลงหนึ่งสระ
นมัสการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปราสาทกู่บ้านโคกเมืองนะครับ ลูกมาเยี่ยมมาเยียนครับครั้งนี้นะครับ เป็นอโรคยศาลาของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะขอพระรานุภาพ บุญญาฤทธิ์ขององค์พ่อพระชัยวรมันที่เจ็ดแล้วก็พระพุทธไภสัชที่เคยประดิษฐานณบริเวณนี้จงช่วยอำนวยพรให้ต่อไปนี้ข้าพเจ้าเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็กลับโคราชด้วยความปลอดภัยนะครับ สาธุสาธุสาธุ จะลองเข้าไปส่องข้างในดูนิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับ
นอกจากนี้ภายในห้องกลางปราสาทประธานได้พบแท่นฐานประติมากรรมทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านบนเจาะหลุมลงไปสามหลุมเรียงกันสำหรับประดิษฐานรูปเคารพสามองค์อันได้แก่ พระพุทธไภสัชชยคุรุไวฑูรย์ประภาและพระชินโรสทางซ้ายและขวา ซึ่งก็ได้แก่พระศรีสุริยะไวโรจนะจันทโรจน์และพระศรีจันทระไวโรจน์โรหินีสะ
ชมรอบๆข้างนอกปราสาทนะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ สวยมากเลย ตรงนี้ก็คืออาคารบรรณาลัยนะครับ สวยงามนะครับ เป็นบรรณาลัยของปราสาทกู่บ้านโคกเมืองเดี๋ยวเราไปชมข้างในว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ อาคารบรรณาลัยครับตรงนี้ครับ หรือเรียกว่าหอพราหมณ์ครับ ข้างในนี่เข้าใจว่าแต่ก่อนเราเข้าใจว่าเป็นที่เก็บรวบรวมสมุดหรือตำรายารักษาแต่ปัจจุบันนี้เราเริ่มมีความรู้ใหม่ว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นที่ประดิษฐานของรูปเคารพรูปอะไรรูปหนึ่งในศาสนาพุทธแบบวัชรยานนะครับ ตรงนี้ก็จะมี แท่นฐานปักรูปเคารพ อยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับตรงนี้ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับคือภายในอาคาร บรรณาลัย ที่บูรณะแล้วนะครับตรงนี้ครับ นี่นะครับ เหมือนมีจารึกด้วยนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยชัดครับ นี่ครับ จารึกครับ เป็นไงครับ ร่มรื่นสงบร่มเย็นนะครับ แล้วก็สวยงามมากครับวันนี้ แดดกำลังดีครับ ตรงนี้เป็นเวลาเกือบบ่ายสามแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมรอบๆปราสาทกันนะครับ
สำหรับโคปุระตะวันออกนั้นครับในสมัยโบราณจะเป็นที่ประดิษฐานขององค์พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรแบบเปล่งอานุภาพแปดกรนะครับ ซึ่งมีลักษณะเทียบเคียงกันกับปราสาทเมืองสิงห์ซึ่ง ที่ปราสาทเมืองสิงห์นั้นองค์ท่านจะประทับอยู่ที่ปราสาทประธานนะครับ จารึกปราสาทตาพรหมที่ เค สองร้อยเจ็ดสิบสาม บทที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด กล่าวถึงพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ว่า พระองค์ได้ทรงสถาปนาอโรคยศาลา ในทุกวิสัย และภายในบริเวณศาสนสถานตาพรหม เมื่อมีผู้คนมีความเจ็บป่วยย่อมมีการดูแลเยียวยา และในจารึกปราสาทพระขันที่ เค เก้าร้อยแปด ด้านที่สามบรรทัดที่ห้าสิบห้าก็ยังกล่าวว่าพระองค์ได้โปรดสถาปนาวรพิปราสาทหรือปราสาทหินอโรคยศาลาขึ้นร้อยสองแห่งทั่วพระราชอาณาจักร สำหรับจารึกที่พบที่ปราสาทสุขตาลัยประจำอโรคยศาลานะครับก็จะมีขนาดความกว้างยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับความสูงจะราวๆห้าสิบ เซนติเมตรนะครับ ซึ่งลักษณะก็จะเป็นรูปทรงกระบอกหรือทรงยอคว่ำนะครับสลักเป็นด้วยหินทรายแล้วก็อักษรที่ใช้เป็นอักษรขอมโบราณจะประพันธ์เป็นบทฉันทลักษณ์ภาษาสันสกฤตจำนวนฉันท์และแต่ละสโลกจารึกก็จะไม่เท่ากันนะครับแต่ก็จะมีแตกต่างกันเล็กน้อยข้อความจะบ่งบอกถึงการกล่าวเทิดทูนประติมากรรมแห่ง ประธานปราสาทอโรคยศาลาว่า ข้าพเจ้าขอนมัสการพระชินะ ผู้พิชิตคือพระไภสัชยคุรุปภา ราชาด้วยเพราะพระองค์จึงทำให้เกิดความสุข ความไม่มีโรคแก่ประชาชนผู้ได้สดับแม้เพียงชื่อพระนามอีกทั้งพระศรีสุริยะไวโรจจันทาโรจและพระศรีจันทาไวโรจโรหินีสะ ผู้ขจัดความมืดอันได้แก่โรค ร้ายของประชาชนผู้ชนะที่อยู่เคียงข้าง สู่พระเมรุแห่งผู้ปฏิบัติ โรคทางร่างกายของประชาชนเป็นโรคทางใจที่เจ็บปวดอย่างยิ่ง เพราะความทุกข์ของราษฎรแม้ไม่ใช่ความทุกข์ของพระองค์แต่เป็นความทุกข์ของผู้ปกครอง พระองค์พร้อมด้วยแพทย์ทั้งหลายผู้เชี่ยวชาญชำนาญในอายุรเวช อัษฎาเวช ใช้เภสัชอาวุธในการฆ่าศัตรูอัน เป็นโรคร้ายของประชาชน พระองค์ได้สร้าง รูปพระโพธิสัตว์ ไภสัชยสุคต พร้อมด้วยพระชิโนรสทั้งสองที่อาโรคยศาลาเพื่อความปราศจากโรคของประชาชนตลอดไป พระองค์ได้สถาปนาอโรคยศาลาหลังนี้พร้อมด้วยวิหารของพระสุคตาลัย ระยมะประดิษฐานรูปพระไภสัชยสุคตนี้ ไว้ในปีศักราช ดวงจันทร์พระหฤทัยท้องฟ้าและพระวรกายมหาศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด เทียบเท่าพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า นี่ก็เป็นข้อความ ส่วนหนึ่งของ จารึก ในอโรคยศาลานะครับ ซึ่งจริงๆแล้วละเอียดมากกว่านี้ ท่านสามารถศึกษาอ่านเพิ่มเติมได้ใน วารสารหรือบทความที่เกี่ยวข้องกับอโรคยศาลานะครับ ซึ่ง อาจารย์ทางด้านโบราณคดีและสำนักศิลปากรเขียนไว้หลายเล่มอยู่นะครับ หลักฐานประเภทประติมากรรมชิ้นสำคัญที่พบที่บริเวณกุฏิฤาษีบ้านโคกเมืองได้แก่ ประติมากรรมรัตนตรัยมหายานสลักหินทรายจำนวนหนึ่งองค์ ขนาด ยี่สิบห้า เซนติเมตร กว้าง สิบสี่จุดยี่ห้า เซนติเมตร ประกอบด้วยพระพุทธรูปนาคปกนั่งสมาธิเหนือขนดนาคอยู่ตรงกลาง เบื้องขวาเป็นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรประทับยืนสี่กร ส่วนเบื้องซ้ายเป็นพระนางปรัชญาปรมิตาประทับยืน ซึ่งได้พบจากการขุดแต่งระดับพื้นดินเดิมบริเวณหน้ามุขประตูทางเข้าปราสาทประธาน จากการขุดแต่งบูรณะปราสาทแล้วในส่วนของความสัมพันธ์กับแหล่งชุมชนใกล้เคียง ในช่วงเวลาของการใช้งานพื้นที่ปราสาทกุฏิฤาษีบ้านโคกเมืองก็จะได้ขุดตรวจหาร่องรอยชุมชนโบราณนั้นโดยขุดตรวจพบเนินดินด้านทิศตะวันตกของกุฏิฤาษีมีเศษภาชนะดินเผาที่มีการใช้งานกองเถ้าถ่านและพบกระดูกสัตว์ที่มีรอยสับตัดอยู่ในชั้นดินต่างๆ หลักฐานที่พบในชั้นดินล่างสุดที่สามารถกำหนดอายุได้คือเครื่องถ้วยแบบเตาบ้านกรวดซึ่งมีอายุการใช้งานในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด จึงแสดงให้เห็นว่าได้มีชุมชนในพื้นที่เข้ามาอยู่อาศัยก่อนหน้านั้นแล้วก่อนที่จะมีการสร้างกุฏิฤาษีบ้านโคกเมืองเกิดขึ้นในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด สำหรับกุฏิฤาษีบ้านโคกเมือง นอกจากจะมีสระน้ำประจำสุคตาลัยแล้ว ยังมีสระน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรคูณสองร้อยเจ็ดสิบ เมตร ซึ่งปัจจุบันเรียกกันว่าทะเลน้อย ปรากฏอยู่ทางด้านทิศตะวันออก อีกด้วย สำหรับวันนี้นอกจากเราจะชมความงามของปราสาทกุฏิฤาษีบ้านโคกเมืองแล้ว ยังได้ชมปรากฏการณ์ธรรมชาติที่หาดูได้ยากครับ คือมีพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ เหนือปราสาท กุฏิฤาษีบ้านโคกเมืองเป็นบุญตาที่ หนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณย่านสยามได้เห็นด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณเนื้อหาประกอบการบรรยายเพิ่มเติม ซึ่งอ้างอิงจากจดหมายข่าวอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง ปีที่หนึ่งฉบับที่สี่ เดือนตุลาคม ถึงธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ บทความราชวงศ์มหิธรข้อสันนิษฐานใหม่ของอาจารย์ดุสิต ทุมมากร สำนักศิลปากรขอนแก่น เข้าถึงข้อมูลเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ขออนุญาตกราบลาพ่อฤาษีนะครับ ลูกขอเดินทางกลับโคราชแล้วนะครับ แล้วไงเดี๋ยวลูกจะมาเยี่ยมใหม่นะครับวันนี้ก็ ขอไว้ขอขอขอบพระคุณที่ทำให้แสงถ่ายรูปวันนี้สวยมากเพราะยังไงลูกก็ขอเดินทางกลับโคราชนะครับเดี๋ยววันหลังลูกจะมาเยี่ยมใหม่ครับ สำหรับปราสาทแห่งนี้ก็บูรณะได้สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวลูกกราบลานะครับ ไปนะครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ปราสาทกู่บ้านโคกเมืองสวยงามไหมครับ แล้วติดตามชมได้ใหม่ว่าวันหยุดสุดสัปดาห์หน้าหนึ่งร้อยเรียงเมืองโบราณย่านสยามจะไปที่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีที่ปราสาทกู่บ้านโคกเมืองนะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ จบคลิปสำหรับวันนี้นะครับ